มาสงคมาสงพ่อม่พ่น้องเฮาพ้่น้าเขาคุกคกคุคฮักคุกคกคับมาสงค <c oughs> มาสูงพ่อแม่พี่น้องเขากูกกุกคนคะ่ะเนาะมาสูงค่ะมาสูงพ่อผดดมีเนาะเขาตั้งสูงค่ะมาสูงกูกกคา่ะมาสูงค่ะฮักกูกกค่ะมาสูงค่ะเอาขาดเดี๋ยวมาโดยจำหนังพ่อแม่พี่น้องถามมาตดยหมายพงหมายจากหลัดจังมันหลีจองมันหลัดเพจจังมันมีเงิน พคะรจจอง,งดีจัองรัดเพจจังมีปีญญาเมตตาปรมีจ่องมีตั้งหักจังดีการเงินจังดีป้ายอยู่ดีจ่องแคมป้ายปีญญาจ่องมีโดยไรถามไรกุลองฤาษีโดยหมายพงหมายจากรัดเย้าเฮาติดตดยปันป้าลองอาศักกะหือเกิดวันสัง À, <coughs> ừ. xoay, ở làch chỗ bên thư phí này này nó thắm tựa đấy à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  anh odh razor cho tay đổ mắt c�ل ini trái uống <coughs> đGreen T은 trái bàn Bryson 3 mom à ศูนย์หกาเก้าหกสี่สอง่แปดอันนี้ดีเต้นๆนะป้าซอยศูนหกาเป็นคนมีเงิน,นหกฮ่าาหกเป็นคนมีเงินเป็นคนรักแหลม <c oughs> ปอะเผาเจ้าหกฮ้าในอานัาพันเนาะค่ะปอเผาเจ้าหกฮ้าปนตั้งผานเนาะค่ะปอบเผาเจ้าตัวนับหกาในปนตั้งผานเนาะค่ะปนตั้งผาน Hạt bốn chín bên con mi bình nhà Bình bảy năm bình năm lý, bình năm lét đang năm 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 lấy ngân năm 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 mò năm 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 สี่แปดแปดสเป็นก้นทีอ่ำยุ่มเพอนะเป็นก้นทีอ่ำไว้อ่ำไว้เจอเพอละละอย่าไว้เจอตั้งอย่าว่างเจอก้นเพระเป็นเจ้าสี่แนะี่อย่าไว,เาวาเ <c oughs> ้เจอตังอย่าว่างเจอกลก้นทีเจ้าตนับสีอ่ำนั้นก็ห้าตนับสี่แป อันนั้นก็8ปดสี่อันนั้นก็5 8าแปดอันนั้นก็8ปดาอย่าไว้ใจตั้งอย่าวางใจก้นอ่าไว้ใจเผลาอย่าไว้ใจก้นครับก้นในไว้ใจมั้ยอย่าไว้ใจตั้งอย่าวางใจก้นก้นในไว้ใจมั้ยล้ำได้ใจเขาอ่าจอมหูใจชัดอ่ารัดไรใจก้นอ่าจอมหูใจชัด อ่ำรัดเลยเจอกลนอ่ำจอมหูเจอเจอลุนกลนเจอสี่แปดห้าปดเ่ไม่ไม่ใจไปครับศูนย์แปดหกสมเจปดปดสามหนึ่งเจ็ดอันนี้เอาแปดเห็นะอย่าไปใจอ,อืมดี ศูนย์หกหนึมคาศูนย์สองส่ันนี้เอาแปดไหนะอย่าไปเจามาสุนค้าสวัสดีค่ะมาสุนค้ามาสุนค้าภามสุค้ามาสุนค้ามูาสองเา099ส9 8 3945พราะเจ้า099ในอดเพนศะ เก้าเก้าแปดแปดเก้าเก้าในกรอตเพยะนะอันนี้เดียวค่ะ0 9 9เก้าเก้องเกดเกี้าเดียวค่ะ0 8 2แปดสองสี่เเจี่สอันนห้หาใหม,ม่ค่ะเกิ <c oughs> ดวันพุธกังในเจ้าอายุเช้าส เกิดวันพุธอายุเช้าสามแปดสองสิบหกแปดสองสิ เขียนเข็ยมหมดขายดีขายว่ามันก็พี่พักโจ้ดีกว่าพอได้ีขายอ่ะนี่เดี๋ยอ่ะปีนี้เกี่ยวรีเขาอ่ะปีนี้เน่กนวันพุธอาชัชาวสามกนวันพุธปีนี้เกี่ยวกอรี ลาบก็ดีการงานก็ดีการเงินก็ดีตังหักก็ดีปีนี้แต่ไรลดลดเมอก้าเมอนะแต่ไรลดยนต์แต่ไรลดยนต์แต่ไรลดเมอก้าเม,มอไรเงินเมอคำเมอไรโผเมอไรเมอเมอไรเงินเมอคำเมอตังหักก็ดีเงินคำก็ดี ตัวเกี่ยวใจเกี่ยวคลุ่นบรรพุตยินดียินดียินจมจมคันเนาะเพราะว่าคลุ่นบรรพุตอสักเสาสามเป็นคนเกี่ยวดีเกี่ยวดีตั้งปีลปับดีตั้งปีค่ะศูนย์แปดแปดห้าห้าสามเจ็ด ห้าแปดห้าอันนี้เอาแปดเหนหน่อย่าไปเจา9 9 4 9เก้าเ่าด้ 84, นะอันนี้เจอแล้วค่ะมาชงคามาชงคาโดยปันเกิดวันพุทธอศักศาวหาคกลเกิดวันพุทธอศักศาวหาปีนต่ใดเตดมีลูก Để cưỡi lục Để cưỡi lục Để mi lục mi lang Để lại lục mi lang miat Và ai thầm cam Thầm sớm ao cam Hắc po hắc me Hết cán đen po len me Lung la po me Lại lục lại lang mi Lại ngân lại khăm mi Chùa coi mi Chùa coi mi Xoay coi chò Tạp coi heng เงินคำก่อไรดียินดียินโจมจมคากนวันปุดอศักเศร้าหะเงินโจมจำขาขอบใจขามาสงค์าเินจมคาเงินจมคาเงินจมจมสุเจ้าเป็นคนจูดีเป็นคนดับดีค่ะชาตุค่ะชาตุชาตุชาตุค่ะชาตุชาตุเมื่อไดในกนวันจัน์อาศักเศร้าชามก่อจูดีคนวันปุดวตอชักเศร้าหาก่อจูดี คนวันพุธตั้งวันจันเนี่ยเป็นเป็นวันทอกกันคนวันพุธตั้งวันจันเนี่ยเป็นวันหักกันพอพอคนวันพุธโลหะคนวันจันทร์เป็นกอหักพอคนเกิดวันจันทร์โลหะวันพุธเป็นกอหักเขาเป็นวันทอกกันครับชุดแปดชองสี่เจ็ดชอง 2517, hà nâng chết anh ấy áp thể hà mải khả nó xuống hốc hốc xì anh ấy áp bẹt nó phông ẩm lý có lụt bẹt nè bó máy phông ẩm lý có lụt bẹt bẹt có bộ hà hào lụt lùm lát đồ hào hào lại อย่าปกะฮักเปิ้นฮักฮักตัวเก่าก่อนอย่าปกัะด้วยเปิ้ลด้วยตัวเก่าก่อนอย่าปกัะจอยเปิ้ลจอยตัวเก่าก่อนปอดตัวเจ้าเก่าเป้ตัวเย้าจังก่อยจอยเปิ้ลที่หนึ่งในตัวจอยตัวเก่าฮ่าตัวเก่าเป็นคนมีเงินฮ่าตัวเก่าเป็นคนได้อยู่ดีกินหวานฮ่าตัวเก่าเป็นคนรอดเพฮหาตัวเก่าเป็นคนมีปัญญาฮ่าตัวเก่า bên quân ăn phân hắc nằm bát nâng lộ đe tuê tố cầu nằm bát nâng lộ đe hắc tố cầu tế kỳ nì hăng hăng loạt phê tế kỳ hang hăng hợp bên hăng hạc tuê tố cầu hạc lùm lá tố cầu nằm bát nâng nê hạc hạc cầu bá hoa tố cầu yam hạc tố cầu yam mô lá xăm cả hắc bên bên này đẹp Bác phở dùm có mân ngờ Bác phở dùm có ngơ cắt tổ mình đâm lùm la mình tìm mà lùm la hậu lại hứ cắt tổ nhầm hắc khơn mình tế mà hắc lại hứ biến côn này mi bì nhả mi nhàn lụm mi sát tỷ mi vali ya để lại mi cú cọ sát mi ta ประกวนก้อนหนึ่งมาลัดต่อเฮาลัดต่อข้อกรรมันนั่นใครว่าจังหือมันหลุดอีสังตีเฮาในเฮาสัตตีเฮทอมด้วยขอกรรมมันก่อนอย่าเป็นเน็ตจมอย่าเป็นเน็ตจะเล็กอย่าเป็นเน็ตจะรั้มทอมได้ดีๆก่อนหนะ <c oughs> น้าศูนย์ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หกหกศูนย์หกสามสี่แปดเจ็ดสี่หนึ่งแปดเก้าอันนี้แปดเทหามเออ 088 790 4100อันนี้เอา8เทฮาหมึก080 793 9963อันนี้เอา8เทฮาหมึก063 605 2239เอา8เทฮาหมึก063 538 5920 เอาแปดเทหามืวันอังคารอายุ31ปีวันอังคารอายุ31ปี818 826 834 84 32 818 826 834 834ในมีอยู่7นะมี7วันอังคารเนาะ1 2 3 4 5 6 7 คนวันอังคารอาชักสามสิบเอ็ดปีนะคนเกิดวันอังคารอาชักสามสิบเอ็ดปีปีในในตึกกันตั้งปีพันกันตั้งปีพิษกันตั้งปีเหมือนหนังเมืองบ้านชกตั้งปีเมืองบ้านชกตั้งปีพิษกันตึกกันพ่อกันแถมกันลากกัน nơi mừng mà nể chúc, biến phu biến phai tằng năm, kha, côn ắt sắc, 30 ếch, khởi văn ăn cắn nể, sắc tằng năm, nhà tằng may miêu yểu miêu nưng, nhà băn hà miêu nưng yểu miêu nưng, miêu nưng yểu quả miêu nưng xâm ma tiễn, băn hà yờn cả. ัญหาเลขจำมะเปิ้ลแทงปัญหาเล็กป้นกว่าปัญหากลางกลางจำมะเปิ้ลแทงปัญหาเมียวหนึ่งป้นกับเมียวหนึง่งจำมะเปิ้ลแทงปัญหาเมียวหนึ่งเย้าวกวับเมียวหนึง่งจำมะเตี้ยนแทงเพศสังเล็ไปว่าเป็นนั่นละ่ะไงก็วังเป็นสามหนึ่งหนึ่งใน,นเป็นถัดไพ่สามหนึ่งเป็นถัดลมลมตั้งไพ่ในเพราะเขาควบกันเมื่อไรเนีสุกศักตัดเสีย พอภัยใหม่ลมแห้งก็ไม่น้ำพอลมแห้งภัยใหม่ก็หนึ่งขั้นไหม่น้ำก็มันเป็นถัดลมทั้งถัดภัมยมายากันคนว้านังการอาศักสามสิบเอ็ดปีเน่ยนะอยู่ที่ไรก็ไม่อ่ะนะอยู่ที่ไรก็ไม่อยู่เนื้อสังกานก็ไม่อยู่เนื้อน้ำก็ไม่อยู่เนื้อลอยก็ไม่อ่ะนะมันเป็นปีใหม่ นาเฮิรนก็มดีตีอยู่ก็มดีโหก็กเจ็บปีใน่ๆคนวันงังการอาศักด์สนะามสิบเตรลนะโลไตเทนสามสิบตนเต้นหอม36ตนเต้นแพ้งแต่ง36ตน้นพอถึงพอถึงวัน วันอังคารเนี่ยหนึ่งวงหนึ่งปอกไตตั้งปีอ่หนึ่งวงหนึ่งหนึ่งปอกหนึ่งวงหนึ่งปอกไตตั้งปีปอไตเนี่ยเต้นหอมสามชี้พกโนเต้นเพียงแต่งสามชี้พกโนปอไตเอาอย่าไปกว่าเลยนั่งสมาธินั่งตาลานั่งสมาธิโดยลมเขา้าลมออกเนี่ยโดยตีหูขรังเนี่ยลมเขา้าขรรหูลมออกขรรหูที่มู่ ที่มู่ัตตีติ้วรวมเข้าก็ใหู้ลวมออกก็ะหู้ให้มีชัตตอยู่ที่กล้องคหลังเนี่ยนางตาลาต่อถึงไพ่ปลับพอไพ่รับเอาในซ้ำชุดตองวะกับเป็นตั้งไม่กูมิลกับเป็นปัญหากูมิลให้มันรับกว่ามันนางไพ่รับในเสกคมขาปึงกุ้งพระเป็นเจ้าปึงกุ้งตาลาต่อเจ้าปึงกุ้งสังขาต่อเจ้าปึงกุง้งชาชมาเจ้าเกจู ปึงกุ๋งปอกุ๋งเมเจเอาเกจูปึงกุ๋งคุณพีคนช้างปึงกุ๋งเจ้าดีพีเมยียดอยขาดใจกำขาหัวขาเล็กดขูขำชาใจขำชาใจ,ำาใจากำขะดูกัดเย็นใจ,ใจกัดเย็นใจกำขาปัจเจเนี่ยเฮ็ดจังไหอยู่กูหนึ่งวงในหนึ่งปอกหนึ่งวงในหนึ่งปอกยังยก็ไว้พลากูวันขำสินหากูวันปัจเจเนไ่ยก็มันติดอยู่รัดก,กว่าเฮ็ดช่งเล็บ จะฮ็ดตั้งลีในนะก้นในนะเพราะจุ่มลีกว่าเนื้อเถินก็เหยียบน้ําลงน้ำก็เหยียบน้ำเพราะจุ่มลีมันเหมือนจ้นงน้ำแห้งเพราะน้ำแห้งในตัวน้ำเพราะน้ำน้ำในโตัวตัวมันจมนะพอเขาเอาตัวปักไว้เนื้อน้ำน้ำน้ำเพรน้ำขึ้นชงสูงมันก็หันตัวมันน้ำทมก็ดีว ไปกับปน้ำแข็งเลยเนือน้อเนื้อหนองเลเป็นตอละลายเหมือนเช่นนั้นโลุยเฮตตั้งรีน้ำนำค่ะกนวันอังคารอาศักสามสิบเอ็ดปีนี้เป็นปีที่ทำลีคัดเจอคัดเจอคัดเจอ ขัดใจเฮ็ดนั่นเรองลุงสารัตจากนักตีเบาขึ้นลูกตีนักแต่เป็นรองเบามาลูกตีไม่ต่เป็นรองกัดมาลูกตีให้แต่เป็นรองดีมศาศูนย์หนึ่อันนี้หาหมเมยครับศูนย์เก่งสี่สามเจ 93, 86, 66, 8ปดแปดเจอเนหาเหมิค่ะศูนย์เก้าสามเจ็ดแปดหกหกหกแปดามเก้าอนะหมค่ะเกิดวันอังคารอายุส้าเกเกิดวันอังคารอายุสิบเก้าแปดสามสีกตัห1 2หนึห โกนวันอังคารอายุชาเก่าโหลเฮ็ดเขาอยากกู้หนเดือนนปอเฮ็ดเขาอยากกู้หดือนนปอเฮ็ดกินเฮ็ดรูนะก็เดลีกว่าปล่อยป้าปากปลายเปียโตปอก1นึเฮ็ดเขายากกู้ดือนนปอ 0 9 9เก,าเก,าาเก้าเก้อันนี้เอาแปดให้หาหมิ่มาส่งพ่อภาษมาส่งอายุ37บเกิดปั้นจันแปดสามเช้าสี่แปดสิสองอตัวหา้าหนึ่ง Côn văn chắn A à sạc xám chíp chết bí Côn văn chắn A à sạc xám bí Bí nay này Để lấy tí đín Tí đí xuống tí na tí hơn Để lấy Đín Giao có Để lấy A à Để lấy A à Giao จื้อเสียงดีเดรัยไต้ก็มาไต้ก็เก่าผัดกันก่อฮึงก็ขึ้นพบกันขึ้นเยาวกจื้อเสียงดีไต้ก็อดีฉัชชมาดีมนเจาา้า,มา,า,มาเมียพาลเมียตตาลเมียตเดรไลไวไดเดรไลฮับพอนตีเจ้าเมายีมยพาลเมียตตาลเมียสังขามเมียเจ้าลีพีเมยีย เดม่าเดทท็อปเรียกว่ากนวันจันอชาตสามสิบจ็ปีในจุลีลาบลีซื่อเสียงดีกุศุกรรมดีค่ะเลียค่ะศูนย์หกสองูนยมเอาแปดที่ห้เหม่อค่ะ ศูนอันนี้เอาแปดไทยฮมเลยครับขอบใจค่ะขอบใจค่ะูนย์เก้าห้า่งหนึ่งห้าสีอันนี้ดีครับเกิดวันพัดอาศาักเศ้า8 8 3แปดสาเส้าสี่กึ่ดตสี่ 1>, 1 2 3 4โกนวันพัฒน์อศศ้าวแปดตั้งหลีตั้งไห้เข้าคืงกันตั้งหลีตั้งไห้เข้าคืงกันตั้งหลีตั้งไห้เข้าคืงกันคาไลเวอร์โทัวคปอชะอ๋อคาไลเวอร์โทก็กับศึกมาค่ะอะไรอ่ะเวอร์โทก็ขายเขาเวอร์โทหลีค่ะ ป็นเบอร์เบอร์มงคลค่ะเนาะเพ้าะจะเบอร์ติประชาได้รีกูโตค่ะ063 518 2870อันนี้เอาแปดให้หาเหมือนกันเนาะ062 815 8013เอาแปดให้หาเหมือนกัน เกิดวันพัดอาซักสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าคนเกิดวันพัดอาซักสี่สิบห้าปีในอยู่ดีตั้งปีลาบดีตั้งปีตั้งหักดีตั้งปีตั้งหักดีค่ะดีตั้งหักเดีว

พอมีเงินเราก็เชิญมาพอมือเงินตุกเกะก็เจอไก่อนใครๆอย่าไปเจิหึงพอพอเขามีเงินเราก็เชิญมาเจออันแต่ะดีๆอันนี้มันมันดีมดครัะมันมีอันรูอยู่2ตัวน8์แปดแปดห เอาแปดให้เอาแปดแล้วก็หาเหมยนะเอาแปดให้หาเหมย คนเกิดวันศุกร์อศักสามสินเกิดวันศุกร์อักสามสแปดสามเจ้าสี่มีหกหนึ่งสนเกิดวันศุกร์อศักสามสในปีในในเด ตียาเพย์อยู่สิเมียวะสิเอ็มลนะเพย์เมลในอ่ใจว่าตียากูเมียกัอใจก็กลกาลสัตตีอยู่สิเมียเพราะสัตว์ตีได้มันเป็นช้งไพราสัตตีได้มันเป็นช้งพราะสัตตีไนสิบเอ็ดมลน แตงยาไหลเมียวอยู่เพ้นำหนักเนี่ยกำไตว่าเพ้นำหนักปีแน่แน่เพ้นำหนักกดวันชุกอสักสามชิปเนี่ยเพ้นำหนักเพราะว่าเพ้นำหนักเนาะเอาเอาช็อกดินเฮ้แคปดินเฮ้โกนเฮเชอกับแปดลองน้ำให้นะก็เพราะเพ้นำหนัก Côn Văn súc, assassin chipnay, pin em. A soc à tin hay, cap tin hay, con hay, so he caped ong nam. cả 8 tay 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 thái tay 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 ต้องโรนเนทแนทค่องมาเล็นคลองอ่างต้องไปคัยดับลุกอ่ะอ่าแมาปน,น,นัทกับปนัทก็พอเม่พี่น,น้องเขามาพกไก่หบกันใหม่เนะาะเมื่อไนมีพี่น้องมาเป็นลูกดีไก่มากก็ทับแขกให้ก่อนจังไก่รัดดอกกันแท่งนะพราะม่พี่น้องเขาย้อนเทอกูก็ได้อยู่ดีกินหวานกัเย็นช่ำชะหลอดเพชดหลอดหยันเพชรก้างหยันกลางให้กูก็หลับเลย อยู่ดีการเงินดีการงานดีให้อยู่ดีกินบันให้อยู่ดีมีเงินถาหางดีกคืนกูก็กูคนค่ะมาค